สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้นะครับเราจะ เตรียมงานนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้า นำไปไหว้ที่ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ วันนี้ช่างก็จะไปส่ง งาน ให้กับลูกค้าถึงที่ปราสาทพนมรุ้งเลยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับก็คือ องค์พญานาค5 เศียรนะครับ เป็นขนาดเล็กนะครับ โดยจะมีกลวยขันหมากเบงอันเล็ก แล้วก็มี หมากพลู อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของพวงมาลัยดอกมะลินะครับ ชายจะเป็น ดอกข่ากุหลาบนะครับ แล้วก็จะมี พานพุ่มดอกบัวนะครับ เป็นดอกบัวฉัตรสีขาวนะครับ อันนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากบุรีรัมย์นะครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ก็
24
ใช้ ถนน จากบุรีรัมย์มานางรองนะครับ แล้วก็มาถึงตรงที่ แยกถนนหักนะครับ เราก็จะ เลี้ยวซ้าย ไปถนนหมายเลข24นะครับ เพื่อที่จะเป็นทางเข้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
พนมรุ้งนะครับ
24 ต่อไปบนถนนหมายเลข 2117 อีก 6 กิโลเมตร
ตะโกนะครับ เราก็จะ เลี้ยวขวานะครับ จุดสังเกตก็จะมี โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านตะโกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ แล้วเราก็จะทำการ เลี้ยวขวา นี้นะครับ ระหว่างทางนะครับ ขับรถมาเจอเต่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะครับ ไปลงน้ำเรามีอะไรมาให้ดูนะครับ
ฉันหันเป็นเลข3
ถ้าใครตาดีก็ เอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ก็จะมาปล่อยที่ บึงนะครับ จะเป็นตรงที่ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ จะเป็นบึงน้ำนะครับ
โอ้ เพิ่นอยาก ใช่ใช่ใช่เออ โอ้ดีแท้ โอ้มาจะได้หูจะข้ามาตัดหน้ารถฉันพอดียังดีเลยบอกรู้เนาะ
ไปแล้วนะครับเต่าน้อย
เพิ่นว่าให้จับสัตว์นำแม่น่ะ
ถึงประตูทางเข้าแล้วนะครับ
เขาให้เข้าเขาให้เข้าแล้วเดี๋ยวนี้น่ะเดี๋ยวต้องเสียค่าผ่านเข้าไปก่อนเธอลงไปจ่ายก่อนนะ
แล้วเราก็จะมาซื้อตั๋ว
อีก 200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตรง ทางเข้าประตู3 ก็ได้นะครับ
เออไปเธอออกให้เราก่อนนะ
ตอนนี้ช่างทีก็กำลังไปซื้อบัตร ตรงกับเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็สามารถแจ้งว่าเรามาเด็กกี่คนแล้วก็ผู้ใหญ่กี่คนนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงปราสาทนะครับ
ลานจอดรถ
ก็จะเป็นลานจอดรถที่อยู่ข้างๆปราสาทนะครับ ก็จะมีที่จอดรถให้เยอะแยะเลยนะครับ
ตรงนี้อาศัยต้นไม้
ลักษณะด้านข้างปราสาทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเดินขึ้นก็สามารถไปเข้าที่ประตูหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสำหรับจอดรถนะครับ สามารถขี่รถขึ้นมาแล้วก็มาถึงข้างๆปราสาทเลยนะครับ ในจุดนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับสักการะนะครับ ใครที่จะมาไหว้หรือมาบวงสรวงก็สามารถมาจัดได้บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านทิศใต้ของปราสาทนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่แพนไปก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็เครื่องบวงสรวงก็แล้วแต่ว่าจะจัดมานะครับข้อแนะนำสำหรับคนใครที่อยากจะมาบวงสรวงที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ แล้วก็ทำเรื่องแล้วก็จองเวลาไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นพี่ๆที่ติดต่องานบายศรีมาทำพิธีมาบวงสรวงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนางรำนะครับ จากโรงเรียนเทศบาล2อีสานทีลา ช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมสถานที่อยู่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการทำพิธีแล้วนะครับ ในช่วงทำพิธีนะครับ หลังจากที่ทำพิธีก็จะมีนางรำรำบวงสรวงด้วยนะครับ
ដល់ពេលមហាមង្គលរើកបើកប្រសិទ្ធិបរជ័យខ្ញុំនាងចរាលរៀមថ្វាយបួងសួងសទ្ធាខ្ញុំបូឆាគុណ។